สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง YouTube ช่างสุนทร ช่างโรงงานบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี ดูฟิวส์นะครับว่าอยู่ตรงไหน สำหรับรถ Isuzu นะครับผม Isuzu ฟิวส์จะมี2จุดนะครับ หลักๆจุดแรกเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงหน้าเครื่องนะครับผม หน้าห้องเครื่องนะครับ จะอยู่ติดกับแบตเตอรี่นะครับผม หรืออยู่ซ้ายมือคนขับนั่นเอง นะครับผม นะครับและนี่คือชุดใส่กระป๋องฟิวส์นะครับ มันจะมีบ่าล็อกอยู่นะครับผม เวลาเราเปิดนะครับ สังเกตตัวนี้ครับอยู่ข้างหลังครับ เราเอามือดันครับ ดันดันแล้วก็ยกขึ้นครับเอามือกดตัวนี้นะครับผมเอามือกด ตัวนี้ดันขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีเดือยอยู่ข้างหลัง นะครับ ก็ดันขึ้นเลยครับถอดออกนะครับ ถอดออกเลยง่ายๆครับ ถอดเลยนะครับนี่นะ ตัวนี้จะเป็น ชุดฟิวส์นะครับผม แล้ว ตรงนี้นะครับผมตรงฝาครอบ ชุดฟิวส์ก็จะมีเห็นไหม นี่ครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็จะบอกหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวดู แล้วสังเกตนะครับ ตัววางฟิวส์มันจะเป็นเห็นไหมเป็นรูปมีบ่าอย่างเงี้ย ลักษณะกันแบบนี้ครับเหมือนตัวนี้ครับผม ก็มาดูเห็นไหม ดูครับผม เราอยากรู้ว่าฟิวส์ตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับผม ตัวนี้คือตัวถอดฟิวส์นะครับตัวนี้ครับตัวถอดฟิวส์เดี๋ยวมาถอดมาดูนะครับผมนี่ครับตัวถอดฟิวส์ ไหมถอดฟิวส์เวลาจะถอดฟิวส์ก็ ใช้ตัวนี้คีบนะครับผม นี่นะ เหมือนคีบนั่นเองครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ ดึงขึ้นมาเลยนะครับผมเนี่ย แล้วก็เวลาใส่ก็ ใส่กดเข้าไปเลยครับผม ง่ายๆครับ ใส่ง่ายตัวนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวคีบฟิวส์นะครับเป็นอุปกรณ์ พิเศษ สำหรับถอดฟิวส์โดยเฉพาะนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูนะครับผมว่าวิธีอ่านฟิวส์นะครับ วิธีอ่านฟิวส์ เราดูไดแกรมนี่ใช่ไหมครับเห็นไหมไดแกรมอันนี้คือฟิวส์สำรอง 10 แอมป์ 15 แอมป์ 20 แอมป์ ครับนี่ครับ แล้วก็มาดูช่องนี้ เห็นไหม ตัวนี้3ตัวเห็นไหม ตัวนี้ครับ 10 แอมป์ 15 แอมป์ 20 แอมป์นะครับผมอันนี้คือฟิวส์สำรองนะครับ สมมติว่าตัวไหนขาดแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ ตัวเลขแอมป์นี่ต้องให้ตรงกันนะครับห้ามใส่เกินเด็ดขาดนะครับ เด็ดขาดนะครับ อาจจะทำให้อุปกรณ์ข้างในเสียนะครับ นี่ครับผม อันนี้คือฟิวส์สำรองก็เห็นไหม เห็นครับ1 2 3นี่ฟิวส์สำรองก็จะอยู่นี้ครับ1 2 3ต่อมาคืออะไรบ้าง รีเลย์ ไฟใช้งานกลางวันและ รีเลย์ตัดสตาร์เตอร์คือตัวนี้นะครับผมเห็นไหม เห็นไหมลักษณะรีเลย์กับตัวนี้ มันจะคล้ายกันนะครับการวางเห็นไหม เนี่ยการวางคล้ายๆกันนะครับ เห็นไหม ต่อมาดูฝั่งนี้ครับ ต่อมาคือไฟเบรก15 แอมป์ เห็นไหมครับ ตัว คือตัวนี้ตัวแรกครับ ช่องแรกมันจะว่างเห็นไหมช่องว่างแล้วก็ช่องที่2คือไฟเบรก ก็มาดูตัวนี้ เห็นไหมครับ ว่างเห็นไหมครับแล้วก็15 แอมป์15 แอมป์10 แอมป์เหมือนกันกับตัวนี้ครับผมเห็นไหม ว่างก็ไฟเบรกไฟฉุกเฉิน แล้วก็แต่10 แอมป์เห็นไหมครับ15 15แล้วก็10นะครับแล้วก็ไล่ไม้เรื่อยครับ ก็ไล่ไม้เรื่อยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวสังเกตไหมตัวที่4มันจะว่างเห็นไหมครับ แบตเตอรี่เซนเซอร์ตัวนี้จะว่างครับผมเห็นไหม ตัวนี้จะว่างครับ ว่างแล้วก็ต่อมาก็10 แอมป์ 10 แอมป์ 10 แอมป์เห็นไหมก็ตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้ครับ ต่อไป ฟิวส์หลักฟิวส์หลักคือตรงนี้นะครับ120 แอมป์เห็นไหม ตัวนี้นะฟิวส์หลักเลย สตาร์ทไม่ติด เนี่ยคือเรามาดูตรงนี้ได้นะครับผมฟิวส์หลัก มันจะเขียนบอกอยู่นะครับพิกัด120 แอมป์ มันจะบอกพิกัดอยู่นะครับเห็นไหมก็ตรงจากตรงนี้เลยครับ120 แอมป์นะครับ ต่อมา จุดระเบิด ฟิวส์จุดระเบิดตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็40 แอมป์ก็เขียนบอกพิกัดนะครับ40 แอมป์10 แอมป์แล้วก็ช่องนี้จะว่างนะครับผม แล้วก็มา40 แอมป์ เหมือนกันนะครับเห็นไหมลักษณะการวางครับ อันนี้คือ blower แล้วก็หัวเผา60 แอมป์นี่ครับการวางก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ตรงนี้จะว่างว่างนะครับผมแต่ในแกรมมันจะไม่ว่างนะครับมันจะเต็มนะครับผม เห็นไหม เราก็นับช่องดูนะครับ1 2 3 4นะครับผม แล้วตัวนี้ก็1 2 3 4แล้วก็1 2ตัวนี้นะครับผม หัวเผาเหมือนกันนะครับผม ต่อมา มาดูรีเลย์นะครับผม รีเลย์ก็เหมือนสวิตช์นั่นเองนะครับเป็นตัวตัดต่อนะครับผม รีเลย์ก็เหมือนสวิตช์นะครับ มาดูรีเลย์นะครับผม รีเลย์ก็จะมีรีเลย์ฮีเตอร์รีเลย์หัวเผารีเลย์สตาร์เตอร์ตัวนี้นะครับผม ก็เรียงกันเลย1 2 3เห็นไหม ดูตรงนี้นะครับผม นะ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ1 2 3ก็คือ1 2 3ตัวนี้นะครับผม เห็นไหม ก็ไล่มาทีละตัวนะครับ ต่อมา มาดูตัวนี้ครับผม เครื่องปรับอากาศไฟหรี่ซ้ายไฟหน้า ก็เห็นไหมครับ1 2 3อย่างละ10 แอมป์เห็นไหม1 2 3ครับ10 แอมป์ แล้วก็ต่อมาในแกรมก็จะมีปากคีบฟิวส์ ปากคีบฟิวส์ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ ปากคีบฟิวส์แล้วก็จะมี ฟิวส์จุดระเบิด60 แอมป์ตัวนี้นะครับผม ฟิวส์จุดระเบิด60 แอมป์ นะครับแล้วก็รีเลย์ก็จะมีรีเลย์ตัวหนึ่ง รีเลย์ตัวนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับผมเห็นไหม วงจรเหมือนกันเลยนะครับลักษณะการอ่าน เราต้องเอาตัวหนังสือนะครับให้อ่านแบบนี้นะครับผมนี่ละอ่านครับ มันจะบอกหมดเลยนะครับผม ถ้าสตาร์ทไม่ติดหรือแอร์มีปัญหา มาดูฟิวส์ได้นะครับผม ซีลของพัดลมนะครับผม พัดลมแอร์ก็มาดูตัวนี้ได้นะครับผมเห็นไหม เวลาใส่นะครับผมเวลาใส่ก็นี่ครับผม ก็อย่างนี้ครับ ก็ดูจุดที่เราถอดนะครับตัวนี้ แล้วก็สวมเข้านะครับผม สวมเข้า เดี๋ยวมาดูตัวนี้เลยครับตัวนี้มันจะเป็นบ่าเห็นไหม เห็นไหมครับบ่านะ ใส่เข้าบ่าก่อนนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้เข้าบ่า เห็นไหมมันต้องเข้าบ่าอย่างนี้นะ เข้าบ่าครับเห็นไหม ต้องเข้าบ่าอย่างนี้นะครับ พอเข้าบ่าอย่างนี้แล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับ กดตัวนี้ลงเลย ง่ายๆครับแล้วก็ดูว่ามันแน่นหรือเปล่าครับผม โอเคนะครับเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู จุดที่ไว้ฟิวส์จุดหนึ่งคือตรง ในห้องเก๋งนะครับหรือที่ ห้องขับรถนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกัน ดูประตูนะครับดูประตู นี่นะครับผม อยู่ฝั่งคนขับนะครับ อยู่ฝั่งคนขับไหม ฝั่งคนขับนะครับ นะอยู่ฝั่งคนขับนะอีกจุดหนึ่งที่ไว้ฟิวส์นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้คือจุดไว้ฟิวส์นะครับผม เห็นไหม เวลางัดตัวนี้นะครับผม ง่ายๆก็คือเอียง นะครับเห็นไหม ดันขึ้น นะดูที่กดลงนะครับผม ดันขึ้นครับ ดันขึ้นแล้วก็เอียงออกมานะครับ
ก็จะมีชุดฟิวส์บอกเหมือนกันนะครับว่าอยู่
เห็นไหม เห็นไหมออกมาแล้วตำแหน่งไหนครับ ก็จะมีรีเลย์ไฟหนึ่งประสงค์ก็ดูตามไดอะแกรมเหมือนนั้นที่แล้วนะครับผม เหมือนคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับเราก็ตั้งตรงอย่างนี้ครับผม ตัวถอดฟิวส์ก็จะอยู่ ข้างนอกครับผมตัวที่ฟิวส์นะครับผม ก็จะมีเห็นไหม อันนี้พอดีผมจับมือเดียวนะมันอธิบายไม่ถนัดนะครับผม ก็จะเหมือนกันเลยเราตั้งแบบนี้เลยตั้งแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะมี ไล่มา10แอมป์เห็นไหมไฟเลี้ยว10แอมป์อยู่ตรงนี้ครับ วิทยุ ไฟอเนกประสงค์จะอยู่ข้างในครับเกี่ยวกับระบบไฟ เห็นไหมครับ ระบบวิทยุก็อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมเวลาใส่ก็ง่ายๆครับเวลาใส่ครับ นะครับ ก็เอาเข้าไปเลยนะครับผมเข้าไปเลย ให้มันตัวนี้มันเข้าล็อกกันนะครับตรงนี้ มันเข้าล็อกกัน นะครับเห็นไหม แล้วกดลงครับ กดลงก็นั่นเรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆครับ